อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านบางโกรณะนะครับที่ตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่มีการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับแจ้งว่ามีการยิงปะทะกันระหว่าง กองกำลังของฝ่ายความมั่นคงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับ จุดที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่ด้านหลังผมนี้นะครับซึ่งก็เป็นบ้านเช่าจำนวนหลายห้องนะครับบุคคลเป้าหมายที่ฝ่ายความมั่นคงต้องการนั้นอยู่ภายในบ้านเช่านะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยเวลาเกือบจะบ่ายสองละ รถพยาบาลก็ได้เข้าไปนะครับซึ่งก็ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่อนุญาตที่จะให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเข้าไปข้างในนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนรวมถึง บุคคลที่จะมาร่วมสังเกตการเหตุการณ์เนี่ยก็ไม่มีใครที่จะสามารถเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุได้เลยนะครับบริเวณหน้าปากซอยจุดเกิดเหตุเนี่ยก็มีการใช้สแลมสีดำปิดไว้นะครับสื่อมวลชนก็สามารถที่จะบันทึกภาพได้เพียงแค่ข้างนอกนี้เท่านั้นนะครับไม่มีใครที่จะสามารถเข้าถึงจุดที่เกิดเหตุแล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะเห็นร่างของผู้เสียชีวิตได้เลย เนี่ยก็ขออนุญาตให้สื่อได้เข้าไปตรงเส้นเส้นเหลืองได้ไหมครับ
จากคือเจ้าวันต้องการแค่ถ่ายภาพแค่ข้างหน้า เพราะไม่ได้ถ่ายศพอยู่แล้วเหมือนเราสื่อมวลชนเราไม่ถ่ายศพอยู่แล้ว
ถ้าถ้าจะขอให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ไหมครับ คือตรงจุดที่กั้นกั้นเส้นสีเหลืองไม่ล้ำเข้าไปข้างใน เพราะว่าสื่อมวลชนเขาก็ต้องเก็บภาพ
ได้ครับ อ่าคือจริงๆแล้วตรงอ่า police line เนี่ยก็
ครับ
เราเรากันไว้ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าเท่านั้นเอง
อ่าอ่าก็ก็เข้าไปแค่จุดนั้นได้อยู่แล้วแต่ว่าจะไม่ล้ำเข้าไป
แม่ด้วยพ่อด้วย เราตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ว่านั่นคือสิ่งที่ผมนั่งคุยกับผู้ใหญ่บ้านเมื่อคืนนี้ แต่ก็เสียใจแสดงความเสียใจด้วยกับแม่กับพ่อแล้วก็เด็ก นะ เราก็พยายามทั้งคืนแล้วล้อมไว้ทั้งคืนแม่ทัพสั่งผมเน้นย้ำผมเลยว่าต้องล้อม ให้เขาออกมามอบตัวให้ได้ แต่เขาสู้ นะยิงเป็นระยะยิงทั้งคืน เมื่อเช้าพอเราจะเข้าไปเขายิงใส่รถ ดีที่เป็นรถเกาะ เรียกให้เด็กออกมาเรียกให้คนในบ้านออกมา แต่เด็กออกมาแล้วเนี่ย ชวนอาแบเขาออกมาด้วยเอาแล้วก็บอกว่าไงตอนชวนอาแบเขาออกมาเนี่ยต่อหน้านี้เลย นี่คนนี้จะเป็นสื่อกลางนะในการที่จะช่วยเผยแพร่ความจริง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  ต้องบอกว่าจริงจริงจริง
เขาก็ไล่เราออกมา
นี่ไง
ออกไปก่อน ให้เราออกก็เราก็ชักชวนเขาแบบเอาไปออกด้วยกันจะได้เออจะได้ไม่เกิดการ
อ่า อ่า
สูญเสียอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเขาว่าไง
ไปอ่ะกี่กี่กี่
อ่า
ไปไป
แล้วเขาทำอะไรต่อ หลังจากเดินออกมาเอาเด้บอก
เราก็
เหมือนกัน
เขายิง
ใช่
แต่เราก็ไม่รู้ว่ากระสุนมาจากไหนเออเออ
เราออกจากประตูไง
ในบ้านออกมา
เอ
ใช่เรา
อเราก็หลบไง
ผู้ใหญ่ก็เกือบโดน
ครับ
ยิงตาม ตอนที่เดะออกมาเลย อืม ผู้ใหญ่เป็นเออผู้ใหญ่ที่ก็ไปเป็นพยานได้
ค่ะเพราะว่าเราออกมาปุ๊บแล้วก็มีการต่อสู้
นะนี่คือเรื่องจริง นะ ตอนแรกเราไม่รู้ คนข้างในคือฮากรรม คนข้างในคือมัตตฮาเราก็เริ่มติดต่อยาก คือพ่อแม่ พ่อแม่ก็เริ่มมาเจรจา นั่นแหละมันถึงเกิดช็อตคลิปที่เขาเผยแพร่กันนั่นแหละ ก็บอกเลยว่าเราไม่ได้ที่จะยิงเลยเราเพื่อให้พ่อแม่พูดเพื่อกล่อมเขาออกมานะแต่ข่าวเพจที่มัน ไม่เป็นความจริงก็ปล่อยข่าวไปว่าตายสี่มาตี้สี่แล้ว
อืม ตอนนี้ทางจริงๆสองใช่ไหมครับ
ทั้งคืน ยืนยันแค่สองครับ
อืม
สองอีกอยู่นี่
เพราะว่าเนี่ยเนี่ยสับสนอยู่ว่าสรุปสองหรือสี่
คือเขารู้ว่าเขารู้ว่าสี่คนที่อยู่บ้านหลังนี้
ครับ อ๋อฮะ
แต่ว่าที่เขาโทรติดต่อไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ขอยึดโทรศัพท์น้องเขา
ครับ
พอยึดโทรศัพท์เสร็จเนี่ย ญาติโทรมาก็ไม่ได้รับเขาก็เข้าใจว่ามาที่แล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่ผมบอก
ครับ
แม่ทัพก็สั่งให้ล้อมไว้ ทำให้เขาออกมาให้ได้เราก็พยายามพูดทุกอย่าง แล้วสุดท้ายเมื่อเช้า พอเราจะเข้าเขายิง ก็ปะทะเมื่อคืนเขายิงมาเป็นระลอกเลยยิงทั้งคืนเลยผมก็กะว่าให้เขายิงให้กระสุนหมด
ครับ
แต่สุดท้ายพอไปดูที่เกิดเหตุเมื่อกี้ อาวุธปืนสามกระบอก ก็เลยสลับกันยิงไปเรื่อย
คือคือที่มาของเหตุการณ์เนี่ยก็คือทราบความเคลื่อนไหวของกลุ่มเป้าหมายก็เลยเข้าทำการปิดล้อมถูกไหมฮะ
ที่มาของเหตุ อ่า ครับเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
มันที่มาที่ไปมันมาจาก เหตุการณ์ที่ชกตลูโบบายะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยมีคนร้ายขว้างระเบิดเข้าไปชกตลูโบบายะ แล้วก็หลบหนีไปในเส้นทางสวนปาล์ม
ครับ
แล้วก็ไปปะทะกับชกทร เสียชีวิตหนึ่ง
อันนี้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้
ควบคุมเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อครับ
อ่า รถมอไซค์ที่ล้มอยู่คือมรถมอไซค์ของอาเนาะ อับดุลฮากรรม นั่นแหละเรารู้ตัวตนแล้วที่ร่วมก่อเหตุตรงนั้น
อืม
เราก็เคยมาที่บ้านแล้วก็หลบหนีอีก
อืม
อ่า ทหารไปที่บ้านอยู่ใช่ไหมครับอ่า แม่กับพ่อก็บอกไม่ได้อยู่ โดมาเลมั่งโดอะไรมั่งก็ไม่เจอเราก็ตามมาอีกจนล่าสุดจากเหตุการณ์ที่ระเบิด เจ้าหน้าที่ป่าไม้รอยต่อระหว่างมะลือโบตกกับยี่งอเนี่ยนะ
อืม
เราควบคุมตัว ฮาซันลาบอ
ครับ
กับ เด็กกุจิงหรือปะก็ให้การซักทอดว่าอับดุลฮากรรม ร่วมในการก่อเหตุด้วยอันนี้แค่การซักทอดนะเราเราไม่ระบุว่าเขา ใช่หรือไม่ใช่นี่การซักทอดจากจากบุคคลที่เราควบคุมตัวมาเราก็เลยได้ติดตาม ก็มีชาวบ้านแจ้งมาว่ามี ฮากรรมรู้แค่ฮากรรมคนเดียว ว่ามาพักที่บ้านเช่าเราตามข่าวของเรานะจะมาด้วยกันอยู่กันสามคนด้วยซ้ำที่ห้องนี้
ครับ อืม ก็เลยเป็นที่มาที่ได้เข้าล้อมพื้นที่แล้วก็
เราต้องเข้า ครับ
พยายามที่จะเจรจาให้เขาขอมามอบตัว
เจรจา ให้เขาออกมามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อ่า นะครับ
นะ
แต่ก็ไม่เป็นผล
แต่พอเราซักถามได้แล้วว่ามีอาวุธแน่ผมอยากมาชี้แจงว่าที่บ่อทองไม่ใช่ผม
เยี่ยมแล้วก็มา นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเคสนี้ก่อนอ่าเคสนี้ก่อนก็คือที่มาเยี่ยมเนี่ยก็คืออยากจะ
<laughs> ครับ เนี่ยผมก็คุยกับพ่อกับแม่
ขั้นขั้นแรกก็คือมาแสวงหาข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงที่สุด
ครับว่ามันเกิดอะไร
ครับ
ก็ เห็นใจนะครับพ่อแม่
ผมผมต้องขอโทษขอมาอัพด้วยนะผมพยายามเต็มที่แล้วพ่อแม่ก็รู้
ก็ครับ
นะเด็กก็รู้เราอยู่กันทั้งคืนล้อมเข้าไว้ทั้งคืนถ้าเราจะปฏิบัติโดย ไม่คิดอะไรนะเมื่อวานจบแล้ว เครื่องไม้เครื่องมือเรามีเยอะ เราพยายามแล้วพยายามใช้ทุกวิธีทางแล้ว เราปิดล้อมบ่ายสองถ้าผมจะเอาแบบ เต็มที่นะ ไม่เกินสองชั่วโมงจบแต่แม่ทัพสั่งแล้ว ทำไงก็ได้ให้เขายอมออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจยังมีโอกาสต่อสู้คดีถึงแม้มีหมายหมายยังไม่ใช่ว่าเขาเป็นผู้กระทำนะ อันนี้ผมพูดเลยคนที่จะบอกให้เขาว่าเป็นคนผิดจริงคือศาล เท่านั้นทหารตำรวจยังไม่ใช่ หมายนี่ยังไม่ใช่ นะยังมีการต่อสู้ได้อีก
สถานะของฮากรรมตอนนี้นี่เป็นผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยนะฮะ
อ่าเป็นผู้ต้องหาแล้วเพราะออกหมายครับ
ผู้ต้องหาอ๋อครับ
เป็นผู้ต้องหาอืม
ครับก็ก็เรียนผู้การทราบว่าคือวันนี้ที่มาเยี่ยมก็คือหนึ่งมาแสวงหาข้อเท็จจริง
ครับครับ ครับ
สองก็คือมาครับ
ได้ครับได้ยินดีครับ
ก็ความจริงก็คือใช่แล้วก็คือก็เข้าใจว่าคือบ้านเมืองมันมีกฎหมาย
อย่างนี้ดี ครับ ใช่ใช่
ก็ต้องทำตามกฎหมายแต่เพียงแค่ที่ที่เรากังวลก็คือเรื่องของ
ใช่ เกิน
หลักการวิธีการความถูกต้องบางทีเจ้าหน้าที่ก็ผมก็เข้าใจเพราะว่าทุกคนมันทำงานด้วยความกดดันทั้งหมดเลยแล้วก็มีชีวิตมันเดิมพันเนี่ยทั้งสองฝ่ายเลยดังนั้นเนี่ยก็
อ่า อืม อืม ครับ อ่า
ก็เข้าใจครอบครัวก็สูญเสียเจ้าหน้าที่เองก็ก็ไม่ไม่ทุกคือทุกฝ่ายไม่อยากจะให้มันมีความสูญเสียครับ
อ่า อ่านี่ครับ ถูกยิงที่ขา โลเข้า นี่รูออกนะอ่าดูจะดีดูเอง
ครับ
นะ
โดนที่ขา
ครับ นี่ยังผ่าตัดเอ็นอยู่ นะ เราไม่อยากการสูญเสียแบบที่แม่พูดเมื่อวานไม่อยากให้มีการสูญเสียกัน
ไปดูศพได้เลยว่าอืมรอคนนั้น
อ่า เดี๋ยวศพเนี่ยเขาจะเคลื่อนไปไว้ที่โรงพยาบาลอันนี้ตามขั้นตอนไปรอรับที่โรงพยาบาล
แล้วส่วนเรานี่ก็ไปกับเจ้าหน้าที่หรือว่าไปกับ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวทางพนักงานสอบสวนจะมา
กับพ่อแม่
มาเชิญเดะไปสอบปากคำนิดนึงในฐานะที่อยู่ในบ้านก่อนที่จะเกิดการปิดล้อม
แล้วไม่ได้ดูศพก่อนหรือเปล่า
ไปดูที่โรงพยาบาลก็ได้ครับ
ไม่ค่อย
ขออนุญาตท่านอิสราถ้าให้ครอบครัวได้ไปดู
ตอนนี้น่าจะยังครับ
ถ้าไม่หมายถึงว่าก่อนที่จะมีการถอดศพออกมาเนี่ยถ้าครอบครัวไปดูนะจุดเกิดเหตุจะได้ไหม
เอ่อ มัน
เดี๋ยวท่านนี้ก่อนนี้
เพราะว่า
ยังยังยัง
ครับในนามของนายกเทศมนตรีนะครับก็
อ่าอ่าอ่ายัง
ที่ตรงนี้ตะกี้ก็ไปได้
เมื่อกี้ก็ยังระเบิดอยู่
อยู่ร่วมอยู่ร่วมนอไปtengok
ไปเซ็นแล้ว
siap apa ini tu barulah boleh.
อ่า
Ya boleh pun boleh boleh mana mata ya boleh buat tubik. Boleh buat tubik, buat tubik Sini tu pada
เราเร่งครับเราเร่งเร่งเวลาไม่ให้นานแน่นอน
น่าจะต้องไปดูที่โรงพยาบาล
นะ ครับ
เนี่ย
โรงพยาบาลดีกว่า
สถานที่ที่เกิดเหตุนี่อาจจะไม่ได้
มันมันยังผมไม่รับประกันความร้อยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไปที่โรงพยาบาลดีกว่า
มอไซค์ก็เละเลยว่า
มอไซค์จอดในบ้าน
ใช่
น่าจะมี เดี๋ยวอันนั้นเป็นเรื่องของอำ